โอ้ได้ครับ ติดครับ
สวัสดี FC พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะ เราจะมา ทำการ เอาชุดแห่ ชุดรถแห่ลงครับ ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้ว เครื่องเสียงก็พักไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ปัญหาก็คือเครื่องปั่นไฟ หนักพอสมควรนะครับ เอ้า FC ที่เข้ามาแล้วก็ยังไงก็ฝากกันด้วย ที่ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ช่องเพจ Facebook ก็มีครับ วันนี้เราจะมา ทำการเอาเครื่องปั่นไฟนี้ ลงจากรถขุดแล้ว <laughs> ลงจากรถเทรลเลอร์ รถแห่นะครับ รถแห่นี่ ตอนนี้ก็เอาต้นกำลังมาแล้วใช้คูโบต้า เป็นตัวต้นกำลังนะครับ เอาเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะทำยังไง เพื่อที่จะ เอาเครื่องปั่นไฟตัวนี้ลงให้ได้นะครับ
ไอตัวนี้มันยังไม่ออกเลย เนี่ย ได้จบชนะโชว์สองสองอัน
ทางออกยังทางออกก่อน
เลยเลยเลย เอา
เดี๋ยว
เอาเครื่องปั่นไฟออกรถไหน
อยู่เลยไปไหนแล้ว ยังยกไอ้ถังน้ำมันมา ครับผมก็ตอนนี้ก็เอาเครื่องปั่นไฟลงแล้วก็ เราจะทำการถอดโครง
ยกเครื่องออก
เดี๋ยวให้ ปายะ ทำการถอดน็อตออกก่อนนะครับ
นะฮะ อันนี้ไปเชื่อมต่อเนี่ยติด
เฮเต
เนี่ย
ฮะ เชื่อมบ่ เชื่อมเจียแต่
ก็หน่อยเนี่ย
นะ
เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเราลือตัวอย่างนะว่ามันเชื่อใจ้
เฮ
อาณาที่
ดีครับ เดี๋ยวต้องยกลำโพงออกทั้งคันดีครับเดี๋ยวจะใช้รถนี้ใช้งาน โอ้ หลายอย่างเลยครับพี่น้อง
เชื่อมไม่
ทีมงานเราเป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้ช่วย
ยังไม่ทันเสร็จเลยจะทะเลาะกันแล้ว ครับตอนนี้ก็ เอาโครงชิ้นที่หนึ่ง ออกไปแล้วชิ้นหนึ่งครับ เดี๋ยวเหลือชิ้นต่อไปคือลำโพง
มากหรือ
โอ้ยฝนมาแล้ว
ลุยดักติดนะ
กลาง เอาตู้ตรงกลาง
เอาหาตัวเจ้า ไปเลยนะฮะ
เดี๋ยว ยิงจับตัวไหน
เนี่ยจับหัว
เอา
จับหูมัน จับหูมันแล้วจับหูตู้
เอาลง
เชียวเชียวบาทเลย
เอาลง เอาลง เฮ้ย เดี๋ยวไป เอาลง
เจ้าลึกเลย
ได้ไหมจัง ยางเราอยู่ไหมชั้นหนึ่ง
จับเลย
ลึกไปเลย
เนี่ยเจ้ามัว
เออ
เนี่ยมาทาง จับ ยาลงมือเลย
เราตัวที่ เราตัวมันที่โม่
เอาหนูกรองกันบ้าง
เอาโอเคเฮ้ย
โอเค
เอาวาง
นะฮะ
มือตูนซื้อไอ้กีพ่อ
เราเฮ้ย
ถูกแล้วถูกแล้ว
เจ้ากรองโม
นี่คือ โฉมหน้าของรถแห่ครับที่เราจะเอามา ใช้งานบรรทุกข้าว เราจะยกลำโพงตัวใหญ่ลงครับเดี๋ยวจะยกได้หรือเปล่ามาดูกัน
ว่าเปิ้ลห้าก็เรื่องคน
เอา ยกเลยนะยกนี่ ยกนั่น
เยอะ เอินเอากันมาวะ ให้แค่ตีน
เอา
เอาโบยได้ชามาตี
ลือผมลือพองตัวนะ
น้องให้พอเถอะเอา
ลอกสูง
เราตู้กบลืมดูแต่จะท่าเลย เอาหนึ่งสอง ก็มูลหมู่บ้าน
ขาดพริกขาดกระเทียมหอมแดงนะครับเชิญเลือกซื้อเลือกหาไว้ใช้นะครับ
วางชื่อเด้อ เอาหนังโยโจ้ให้เด้อ
ชก
เดี๋ยวจอดกัน
โน่ให้
จบจบเลยครับ
เอา ให้ช่วยไงโจมาทางเสด้อ
เชิญเลือกซื้อเลือกหาไว้ใช้นะครับขาดหอมขาดกระเทียม
เอาโยโจมาทางเสด้อเอา
บ้านในใจเรื่องรถไฟมาถึงมาว่าท่านจะยกมาดักหลังเมื่อนะครับ
เอา มาหาตัวโยโจ้ ตัวโยจึงก็เฮ้ยแต่ระวังบะจึงพ้อง
ครับ
อายโยย
วาง
โอ้ยทวนเลยเจ๊
เดี๋ยว เอาตู้นั้นนอนลงไปดิจ้ะ เออ ดันออกไป
โม
ตัวนี้ลงก็ง่ายเลย เอ้า ยังจับ
เงียบไปเลย แม่ไปทำกลางแล้วจ้องสิ กัน อยู่ซื่อๆ เอาอยู่ซื่อๆ เตียงเลยเนาะ
ตามพี่ไป
ก็เด้อ ได้พอได้แต่อย่าง เอา มาให้
มา
ดูไอ้ดูจบ คนเยอะช่วยไม่ช่วย เยอะหน้าตรงมือ
เดี๋ยวผม
อยากเต้น เดี๋ยวไปกันนะ เอา เร็ว มาเร็ว เดี๋ยวผมไปเป็นเมีย เอา เอา
ตั้งเลย ตั้ง
เร็ว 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 พลิกมาให้ พลิกมาให้
เดี๋ยวยกตั้งอะ
ก็นู่นให้ก็เลือกตั้งแต่ว่าเนาะ เออ ดีจริง จังไอ้สกอตเด้อ เออ เอานู่น
ดันมา ดันมานี่ก่อน โอ้ โคตรหนักเลย
ตูระ <laughs> จวน
ทีนี้ก็สะดวกง่ายแล้วนะ
เอาแต่ว่าสู้กูกดไม่เอา จ้ะ
นะ
อ๋อ เยอะเลย
นี่ฉันนี่
อ๋อ อันนี้
แนวไหน
แนวนอนดีกว่า
ติดได้ อันนี้ต้องถึง
โอเค แน่ แน่
มาให้ย้อน
เอ็นไปนู่นก่อน
เออ นี่ ไม่เอาตัวนี้มาก่อนได้ไหม ไม่เอาตัวนี้ไปตั้งก่อน
เอ็นตู้นี่ไป
แต่อันนี้ตัวตั้ง อ้อยนกตรม หรืออ้อยนกลือก่อน
ไม่ต้องสูงหรอกนะ ไม่ต้องหัก
โอ้
เอ็นนะ
เอามา เอ็นมา
อย่ารับเด้อ
จ้างมารับฝั่งนี้ดิ
ไม่ปล่อย
เอ้ย
จ้างพี่
มาได้เนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว จ้างพี่
เอาจ้างเลย จ้างให้บ้านเรือ
ไปไหมล่ะ
โอ้ย โอ้ย เอง
ไป เดินเข้าไปเลย
อันนี้เนาะ เออ
อ่ะ ดู
เดี๋ยวหาเสื้อของ 13 เดี๋ยวไม่ โอ้ย โอ้ย
ครับผม ตอนนี้ก็เอาออกเกือบหมดแล้วครับ ก็เลยจะเป็นอีแตนแล้ว อีแตนเครื่องยนต์
จับให้เนาะ เออ จับตู้
เหลือโครงสุดท้ายกับลำโพงฮอนนะครับ
หลังจากยกเครื่องเสียงลงเสร็จครับ จะลองสตาร์ทรถดูนะครับ ลองเช็ครถดูครับ ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ได้ครับ ติดครับ ลองเช็ครถดูครับ <laughs> รถแรงครับรถแรง <laughs> ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ